เหตุผลอะไรที่ทำให้ LISA BLACKPINK เป็นไอดอลที่รวยที่สุดในวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ปี สองพันยี่สิบ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับผมลิซ่าเป็นที่รู้จักในฐานะสมาชิกของวง BLACKPINK สาวงามชาวไทยได้ใจแฟนๆอย่างรวดเร็วด้วยทักษะการแรปที่น่าทึ่งและการเต้นที่ยากจะลืมเลือน เธอยังเป็นที่รู้จักของแบรนด์ระดับโลกอีกมากมายก่อนที่จะมีชื่อเสียงเธอมาจากภูมิหลังที่ดีไม่แปลกใจเลยที่ความโด่งดังของเธอทำให้เธอได้รับโชคมากมาย มีรายงานว่า LISA BLACKPINK เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ร่ำรวยที่สุดด้วยเงินสุทธิ สิบ ล้านเหรียญและมูลค่าสุทธิโดยรวมของทั้งวง BLACKPINK ประมาณ สามสิบห้า ล้านเหรียญนอกจากรายได้จากวงรายได้จาก บี เอ งานวงงานเดี่ยวหลายชิ้นยังมีงานที่จีนที่ลิซ่าได้มากกว่าเพื่อนหน่อยซึ่งโชคดีที่ชดเชยกับรายได้จากคอนเสิร์ตที่ทำไม่ได้เหมือนปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ยังสามารถเพิ่มได้อีกท่ามกลางวิกฤตโควิด ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เอาแค่ YouTube เดือนละ แปดสิบแปด ล้านบาท หนึ่งปีตีไป หนึ่งพัน ล้านบาทหักให้ค่ายแบบโหดๆเลย สี่ร้อย ล้านบาทแบ่งสี่คนคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคิดไว้ในใจลิซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้วนะ ช่องส่วนตัวน้องมีรายได้ต่อเดือน สอง ล้านบาท หนึ่งปี ยี่สิบสี่ ล้านบาทหักค่ายเหลือ สิบห้า ล้าน ตอนนี้มี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทโฆษณาพรีเซนเตอร์รวมไปแล้วหักเข้าค่าย สองร้อย ล้านบาทยังมีรายได้เพลงรายได้จากการลงโฆษณาสินค้าช่องทางตัวเองรายได้จาก ไอ จี หรืองานจากไปรายการจีนตีไป หนึ่งร้อย ล้าน เดาๆก็เกือบ ห้าร้อย ล้านแหละขนาดศิลปินที่เขาไม่ได้ดังขนาดนี้เขายังซื้อตึกหลายร้อยล้านได้เลยอย่าประเมินรายได้ความดังขนาดนี้ต่ำไป ความคิดเห็นที่สองนะครับผมได้ตอบกลับว่า ผมว่ามีสิทธิ์เกือบเกือบพันล้านตั้งแต่เดมาเพราะเทียบกับดาราไทยที่มีประชากรไม่ถึงเจ็ดสิบล้านดาราตัวท็อปหรือคนไหนมีกระแสรับพรีเซนเตอร์สิบตัวอัพรายได้ยังเกินหนึ่งร้อยล้าน ลิซ่าระดับโลกและเป็น Global Brand Ambassador แบรนด์หรูหลายแบรนด์แถมตอนนี้ดังพลุแตกในประเทศที่มีประชากรหลักพันล้านผมว่าถึงอยู่แล้วไหนจะรายได้ทางอื่นทาง ไอ จี YouTube ขายของอย่างเยอะอนาคตตัวท็อปแน่นอน ความคิดเห็นที่สามนะครับผมได้ตอบกลับว่า คิดว่าข้อมูลที่อัปเดตน่าจะได้รายได้มากกว่านี้แน่ๆ BLACKPINK เป็นวงที่ออกอัลบั้มไม่บ่อยคัมแบ็กก็น้อยแต่รวยมากส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้ วาย จี ที่ปูทางทั้งสี่สาวไปสายแฟชั่นและต่อยอดงานเพลงไปงานเดี่ยวอื่นๆให้สี่สาวได้รับงานที่หลากหลาย ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลลิสาเขารวยมากขนาดไหน เพราะงานวิ่งเข้ารัวขนาดนั้น มีแต่สินค้าปังๆ ระดับหรูหราหมาเห่า โควิดหรือดราม่าใดๆ ก็ต้านไม่อยู่ ฮ่าฮ่า ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม รายได้ของลิสมันมาจากหลายทาง เพลง โฆษณา คอนเสิร์ต โซเชียลทั้ง YouTube และ ไอ จี ยิ่งปีนี้รับโฆษณาเยอะมากเป็น สิบ ตัว เพราะดังในระดับ global ยิ่งโฆษณาในจีน ค่าตัวมหาศาล คิดง่ายๆ ค่าตัวโฆษณาดาราในไทย ตัวท็อปที่ประมาณ สิบ ล้านบาท ตัวท็อปของเกาหลีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท แต่ถ้าเป็นตัวท็อปของจีนคือ หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป เพราะนี่คือการตลาดของประเทศที่มีประชากรเป็นพันล้าน หักค่ายหักภาษีแล้ว นับตั้งแต่เดมารายได้สุทธิของลิสหลายร้อยล้านบาทแล้ว คงยังไม่ถึงขนาดพันล้าน เพราะยังทำงานได้ไม่นาน แต่อนาคตมีสิทธิ์ถึงแน่นอน เพราะวงนี้ดูทีท่าแล้วน่าจะอยู่ได้ยาวๆ เป็นคนเก่งมีความสามารถ มีเสน่ห์ และอยู่ถูกที่ถูกเวลา ทุกอย่างถึงส่งเสริมให้ปังขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ตัวเลขจริงๆแล้วน่าจะได้พันล้านอัพนะครับ ดีใจและปลื้มใจกับลิสมากๆเลยครับ น้องพยายามและทุ่มเททำงานหนัก เพื่อทำตามความฝัน จนประสบความสำเร็จได้ในระดับสูง เป็นไอดอลให้กับคนทำงานทุกวงการเลยทีเดียว ความเห็นต่อไปนะครับผม เห็นตรงกันกับที่หลายคนบอก ตัวเลขนี้ประเมินกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แล้วก็พากันเอามาใช้ต่อๆกัน เริ่มจากต้นปี สองพันสิบเก้า บอกว่าเป็นตัวเลขที่ได้จากการประเมินมูลค่า พอปลายปีก็บอกเป็นรายได้ปีที่แล้ว รายได้ส่วนใหญ่น่าจะมาจากทัวร์คอนเสิร์ต ส่วนปีนี้รายได้ในส่วนของโฆษณา พรีเซนเตอร์เด่นมาเลย จะได้มากกว่าปีก่อนหรือเปล่า ก็ได้แต่เดาๆกันไป แต่ที่แน่ๆตัวเลขนี้ประเมินต่ำไป ความเห็นต่อไปเลยนะกันนะครับผม ค่าโฆษณาของลิซ่า สิบ ล้าน ยู เอส ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วไม่ใช่เหรอ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอย่างพีค มีพรีเซนเตอร์โฆษณาทั้งเดี่ยวและกลุ่มไม่น่าจะต่ำกว่า สิบ ตัวสำหรับลิซ่า หรือพวกสัญญารายปีอย่าง เอ เอส รับรู้รายได้ปีก่อนแล้วว่า และมีส่วนแบ่งจากอัลบั้มอีก ปี สองพันยี่สิบ น่าจะได้เยอะกว่าปีก่อนๆแน่ๆ ปิงก็ตั้งหน้าตั้งตาเป็นเราสาวที่รวยกว่าเราหลายร้อยหลายพันเท่ากันต่อไป ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ยอมรับเลยว่า วาย จี ส่งออกสาวๆได้เก่งมาก จริงๆทั้งสี่สาวมีแต่งานเด่นๆกันทุกคน และไม่มีคน drop เลย ส่วนลิซ่าเรียกว่าโชคดีที่เป็นที่นิยมในจีนมากๆ ทำให้รายได้เยอะกว่าคนอื่น แต่คิดว่าในอนาคตจะได้เงินมากกว่านี้อย่างแน่นอน ความเห็นต่อไปเลยนะครับ ปีก่อนๆประเมินไว้ สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ปีนี้พีคกว่าปีก่อนๆ สิบ เท่า ลดมา สิบ ล้านเหรียญ <laughs> เดาในเดาสุดๆ เอาแบบเราๆตามน้อง เดาเล่นๆ ปีนี้เจ้าลิส น่าจะรายได้ สี่ร้อย ล้านน่ะ วีโวก็น่าจะ ยี่สิบห้า ล้าน แบบเดาๆ ถ้ามีคอนออนไลน์ปีนี้น่าจะรับทรัพย์อีกมาก หรือมีทัวร์คอนคงรวย รับไปปีนี้อาจเกิน ห้าร้อย ล้านได้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ